สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะค่ะก็ขออนุญาตเอ่ยถึงกระทู้ถามของกรมกิจการผู้สูงอายุค่ะเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2565 ก็คือวันนี้วันที่ผอ.น้อยออกคลิปนะคะ ค่ะก็ ท่านถามมาว่า กรณีลงทะเบียนเดือนพฤศจิกายนนะคะจะได้รับเบี้ยยังชีพเดือนไหน ค่ะในวงเล็บเกิดวันที่ 9 มีนาคม 2505 ค่ะก็วันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบนะคะค่ะกรณีที่ท่านถามมาว่าลงทะเบียนเดือนพฤศจิกายนนี้น่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะ ค่ะก็เสียเวลาไปไม่กี่เดือนนะคะเสียเวลาไปไม่กี่เดือน ค่ะก็ท่านถามว่าลงพฤศจิกายนจะได้รับเบี้ยยังชีพในเดือนไหน ท่านลงพฤศจิกายน 2564 นะคะท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพเดือนแรก ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 เป็นต้นไป ซึ่งเป็นปีงบประมาณ 2566 ค่ะท่านที่ถามมานะคะค่ะปกติแล้วท่านจะต้องลงทะเบียนในปีงบประมาณ 2564 ค่ะเพราะว่าท่านเกิดวันที่ 9 มีนาคม 2505 ค่ะท่านปกติถ้าท่านลงในช่วงปีงบประมาณ 2564 ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึง 30 กันยายน 2564 อันนี้เป็นปีงบประมาณ 2564 ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ 2565 ปีงบประมาณ 2565 ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 นะคะ ท่านเกิดวันที่ 9 มีนาคม 2505 ครบ 60 ปี ในวันที่ 9 มีนาคม 2565 เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเงินนะคะค่ะกรณีที่ท่านลงนะคะอันนี้ผอ.น้อยพูดถึงกรณีที่ท่านลง ในปีงบประมาณ 2564 ค่ะท่านก็จะเป็นผู้ได้รับเงินเบี้ยยังชีพเดือนแรกก็คือเดือนเมษายน 2565 เป็นต้นไปนะคะค่ะก็ 600 บาทค่ะแต่นี้ท่านลงช้าแต่ท่านก็ยอมรับว่าท่านลงทะเบียนช้าค่ะท่านก็สอบถามมาว่าจะได้รับเบี้ยยังชีพเดือนแรกในเดือนไหนนะคะ ค่ะท่านลง เมื่อพฤศจิกายน 2564 เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพก็คือเดือนตุลาคม 2565 ซึ่งเป็นปีงบประมาณ 2566 ค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อีกไม่กี่เดือนท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพ ฝากเลยนะคะ ท่านใดที่จะลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ค่ะ 59 ในปีนี้จะครบ 60 ปีในปีงบประมาณหน้าค่ะ ครบ 60 ปีในช่วงเดือนไหนเดือนถัดไปท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพค่ะ ก็ฝากไว้เลยนะคะ ค่ะ ต้องลงทะเบียนให้ทันค่ะ ยิ่งเฉพาะในช่วงนี้ ช่วงนี้ยังเปิดรับลงทะเบียนอยู่นะคะ ค่ะ ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 ท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2506 นะจ๊ะ ไปลงทะเบียนเลยค่ะ ก็คงจะชัดเจนแล้ว ท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติมผ่านคอมเมนต์มาได้เลย ส่งคำถามมาหาผอ.น้อยนะคะ ผอ.น้อยยินดีตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ามารับชมรับฟังกันทุกทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ